โรงเรียน Anubanbanna วัดช้าง ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเจ็ด หมู่ เจ็ด ตำบลบ้านนา อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสัมพันธ์ ญาณสุธี รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวจินตนา สุพรหม มีครูและบุคลากรจำนวน สามสิบเก้า คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีจำนวนนักเรียนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ นักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง และชั้นอนุบาลปีที่ สาม จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน หกร้อยสี่ คน รวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียน Anubanbanna วัดช้าง ได้ดำเนินงานดังนี้ ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีนโยบายและแผนงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีการจัดประชุมครูและบุคลากร เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน มีการประชุมผู้ปกครอง เพื่อชี้แจงนโยบายและทำความเข้าใจ เกี่ยวกับมาตรการต่างๆของโรงเรียน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และแต่งตั้งคำสั่งมอบหมายผู้รับผิดชอบงานต่างๆในโรงเรียน และแต่งตั้งคณะทำงาน รับผิดชอบด้านความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนได้จัดทำมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ โดยเข้ารับการประเมิน และผ่านการประเมินความพร้อมตามมาตรฐานความปลอดภัย การป้องกันโควิด รองรับสุขภาพดีวิถีใหม่ ไทย Stop โควิด Plus รวมทั้งโรงเรียนมีการดำเนินการตามมาตรการ Sandbox Safety Zone in School Small ดังนี้ มีการดำเนินการตามองค์ประกอบด้านกายภาพ การจัดการอาคารพื้นที่โดยรอบให้เป็นอาณาเขตบริเวณ ในรูปแบบแซนด์บ็อกซ์ เป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ตามข้อกำหนดแนวทาง เจ็ด มาตรการเข้ม กำหนดจัดพื้นที่การใช้งานแบบ Small Bubble ในการจัดกิจกรรมกลุ่มย่อย เพื่อใช้ในการทำกิจกรรมร่วมกัน และไม่ข้ามกลุ่ม โรงเรียนมีข้อมูลในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นปัจจุบัน และในภาคเรียนที่หนึ่ง คณะครูได้มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และพบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบ้านกับโรงเรียน ด้านกายภาพที่เหมาะสมและปลอดภัย คณะครูและบุคลากรได้จัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ให้สะอาดและพร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีการจัดสภาพแวดล้อมและบริเวณโดยรอบโรงเรียน ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการตรวจสอบความปลอดภัยของระบบไฟฟ้าภายในอาคารเรียนและบริเวณโดยรอบโรงเรียน มีการจัดเตรียมน้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาด ปลอดภัย และเพียงพอต่อความต้องการของนักเรียน โรงเรียนมีการจัดทำระบบในการบริการอาหารสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักมาตรฐานสุขาภิบาลอาหารและหลักโภชนาการ โรงเรียนมีการจัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย ในการป้องกันโควิด สิบเก้า ได้แก่ การระบายอากาศในอาคาร การทำความสะอาด คุณภาพน้ำ และการจัดการขยะ ด้านกิจกรรมที่ส่งเสริม สร้างความตระหนักและสร้างภูมิคุ้มกัน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกด้านความปลอดภัยให้กับนักเรียน ในรูปแบบที่เหมาะสม ดังนี้ กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ